สวัสดีครับ ชมบรรยากาศใต้ทางด่วนบางปะอินโคราชนะครับ ผมใช้ทางขาเข้าสระบุรีนะครับ ก็เป็นทางด่วนที่สวยนะครับ และวิวดีอีกเส้นหนึ่งนะครับ ถ้าวิ่งข้างบนนะครับ ก็จะสามารถมองเห็นเขื่อนลำตะคองนะครับ แล้วก็แนวภูเขาอย่างชัดเจนนะครับ ทางด่วนเส้นนี้นะครับ ก็ผ่าน 3 จังหวัดนะครับ ก็สระบุรีอยุธยาและก็โคราชนะครับ ระยะทางทั้งหมดนะครับ ก็ 196 กิโลเมตรนะครับ กำหนดเสร็จปี 65 นะครับ ทดลองใช้ฟรี ก่อนที่จะเปิดเต็มระบบในปี 66 นะครับ ครับ ระหว่างนี้ก็ชมบรรยากาศสองข้างทางนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ